วันนี้ช่องแจ่มใสจะพาไปกินเมนูที่ถูกที่สุดในร้าน ของถูกจะได้กินอะไร
โรตีจิ๋ว
ถูกและดีมีจริงไหม มันจะอร่อยหรือเปล่า ไปดูกัน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะไปงานขนมกันค่ะทุกคน นี่เรารู้มาว่าที่นี่มีงานขนมแบบเยอะมากประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านอะ
แปดหมื่นล้านหนูมีตังค์เหรอลูกกินให้หมดครบทุกร้านนะคะถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะ
ขอนับก่อน ประมาณแปดสิบล้านจริงๆ
แล้วหนูจะกินทุกร้านเลย
ใช่ เราจะกินทุกร้านที่เราอยากกินแต่เป็นเมนูที่ถูกที่สุดของทางร้านค่ะทุกคนช่องเรามันขึ้นชื่อเรื่องกินถูกอยู่แล้วปะ
Yes
ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราต้องไปบุกร้านเขาแล้วก็ถามว่าพี่คะ หนูจะเอาเมนูที่ถูกที่สุดในร้านพี่
ถูกที่ ไม่แต่เดินเข้าไปเหมือนแบบว่าอะไรแพงที่สุดนะแต่พอไปถึงปุ๊บถามว่าเอาเมนูที่ถูกที่สุด
ใช่ เอาที่ถูกที่สุดค่ะพี่
<laughs>
ไปเจอกันที่งานขนมฮาร์
อุ้ยขนมบูดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่งานขนมหวานแล้วค่ะทุกคน
แล้วเราก็เอาน้ำแดงกับข้าวผัดมาเยี่ยมคนที่มาซื้อขนมหวานกลับมาแล้วนะ
เดี๋ยวอันนี้คือตู้โทรศัพท์เนาะเหมือนเหรอ
หนูจะเข้าไปทำไม
เอ้ย เราเจอร้านแรกแล้วค่ะทุกคนร้านนี้น่ารักมาก น่ารักมากทุกคนดูดิไอติมหมู อุ้ยแล้วมันยิ้มให้เหมือนแบบอยากไปกับเราอะ อะไรที่ถูกที่สุดในร้านเหรอคะพี่
จะเป็นไอศครีมแบบเนี้ยค่ะ สามสิบเก้าบาทค่ะ
สามสิบเก้าบาทอ๋อเราจะได้กินแบบนี้ทุกคนอะไรอร่อยคะ
ที่ขายดีที่สุดจะเป็นน้ำส้มคั้นสดค่ะ
น้ำส้มค่ะ
ใช่ค่ะ
ไอติมน้ำส้มคั้นสดค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ย ทุกคนมีเค้กไอติมคิตตี้มินเนี่ยน
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอันนั้นน่ะ
ใช่
อด
สามสิบเก้าบาทเปลี่ยนกฎใหม่ได้ปะ
ไม่ได้
กินของที่น่ารักที่สุดในงานงั้นแกต้องกินเราแล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เขาบอกว่าอันนี้อร่อยอุ้ย
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยทุกคนไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นส้มเพราะว่ามีใบส้มอยู่ อืมเอาจริงป่ะเหมือนปอกส้มกินจากลูกเลยอ่ะ
เออ
อร่อยร้านแรกเราอยู่ที่ร้าน Just Jella นะคะทุกคนเขามีที่ให้นั่งกินด้วย
ขายาวมากเหมือนสูงสองเมตร
ร้านต่อไปดีกว่าค่ะ
อร่อยปะ
อร่อยมากอร่อยเหมือนกินส้มทั้งสวนเลย
รู้แล้วไปเลยไปร้านอื่นไปสิก็ได้กินอยู่คนเดียวแหละ
ทุกคน
มันเลือกยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่กลิ่นเตะจมูกมาก เอาอันนี้ครอฟเฟิลค่ะทุกคนนี่ดูดิ
อู้
ทาดา เมนูอะไรถูกที่สุดเหรอคะ มีวิปครีม มีคุกกี้โอรีโอมี choc chip สตรอเบอรี่นูเทลล่ามัชเมลโล่ original
<laughs>
ยี่สิบเก้าบาท
หนูงบน้อยหนูก็กินแค่นี้นะลูกนะ
ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราได้แล้วครอฟเฟิลหน้าแน่น นี่คือครอฟเฟิล original นะคะยี่สิบเก้าบาทค่ะทุกคน ก็เป็น แป้งเปล่าอ่ะที่มันไม่มีรสอะไรเลยมีแต่ความหอมของแป้งก็หอมจริงนะคะทุกคน ร้านต่อไปดีกว่าอืมอืมน่ารักโรตีหน้ากลมเมนูไหนถูกที่สุดหรอคะพี่
เป็นธรรมดาห้า
ธรรมดา ธรรมดาค่ะเอาธรรมดาหนึ่งค่ะ
จะราดเป็นนมข้นหรือว่าซอสสตรอเบอรี่
นมข้นค่ะ
A few moments later.
เอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ร้านอันปังโรตีหน้ากลม
จริง
ถูกที่สุดของร้านนี้คือห้าสิบบาททุกคนดูห้าสิบบาทดิ และเราอ่ะเลือกซอสได้ด้วย เคยเห็นโรตีแบบนี้ไหม
เหมือนอันนี้เลยเนาะแพนเค้ก
โรตีจิ๋ว เราเลือกมาเป็นนมข้นแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วพี่เขาก็แถมวิปครีมห้าสิบบาทอะทุกคน เอาจริงๆนะเป็นการกินโรตีที่ง่ายที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยกินมา ไม่เลอะด้วย
อืม
เพราะน้องใช้จิ๋วอันเนี้ย ร้านต่อไปดีกว่า
กินคนเดียวบาปบอกแค่นี้แหละ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกคนไปญี่ปุ่นกันค่ะเพราะเราจะไปกินขนมญี่ปุ่น
อยากกิน
อะไรถูกที่สุดที่นี่เหรอคะ ชิ้นละหกสิบเก้าบาทมีราคาเดียวเหรอคะ ร้านนี้มีราคาเดียวหกสิบเก้าบาทแปลว่าถูกที่สุดและแพงที่สุดค่ะทุกคนเลือกได้เลยเอาไส้อะไรเยอะมากใช่เอาไส้นูเทลล่าค่ะโลโก้เขาคืออะไรแมวกินปลาเห็นปะนี่ก็แมวเหมือนกัน
น่ากินอ่ะ โอ้ยอายคน
<laughs> ไม่เหมือนกันตรงไหนอ้าวอ้าว
แมวกับหมาก็ไม่เหมือนแล้ว
อืมเหมือนครัวซองแป้งเป็นเหมือนครัวซองแล้วข้างนอกแบบเคลือบน้ำตาลแล้วข้างในเป็นไส้นูเทลล่า อร่อย
ก็แล้วแต่จะกินคนเดียวก็แล้วแต่
ไม่คือคลิปเนี้ยเรามีความสุขมากเลยค่ะทุกคนและเชื่อว่าทุกคนที่ดูอ่ะก็มีความสุขตามเราใช่ปะ
ชั้นละหนึ่ง
ทำไมที่มีความสุขอ่ะ
ไม่มี มาแล้วค่ะมีคนมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนรู้ว่าวันนี้จะมาถ่ายคลิปแต่งตัวสวย
ไม่เราเดินสโลว์มาเลยอ่ะ ยูทูบเบอร์โนหนึ่งอ่ะมันสกปรกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มันเลอะเหรอ
มันโห
อุ้ย
โอเค
ร้านต่อไปค่ะ
น้องๆอดทนหน่อยนะคะเดี๋ยวก็จบละ
อุ้ย ร้านนี้น่ากินมากเดี๋ยวเราจะกินถูกที่สุดใช่ปะแล้วนี่คนแต่งตัวแพงๆแบบนี้ต้องกินแพงที่สุดในร้านปะ หรอ
<laughs> ไปลุย
อันไหนถูกที่สุดในร้านเหรอคะ
สุดจะมีห้าสิบห้าบาทจะมีเป็น
อันไหนแพงสุดคะ
แปดสิบห้าบาทค่ะจะมีบราวนี่แล้วก็จะมีเป็น
ร้านนี้ชื่อร้านเมาลินะคะทุกคนแต่เพื่อนข้างๆเราเมาแล้ว
โมริเมาริ
มาโอริ
ก็พี่เขาบอกเมาลิเมาลิเนี่ยเมาแล้ว
มาโอริ
เมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่ค่ะหนูหนูไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่นเพราะหนูเหมือนเมากว่าเขา ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้พี่เขาโรยผงอร่อยให้เราเห็นปะผงไอซิ่ง
ผงชูรสค่ะที่โรยเมื่อกี้
ใส่ชิมครีมก่อน ต้องบิด ชิมครีม จุ่มนม
เสิร์ฟ เอ้ย พวกแกทำอะไรกันอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ เป็นบุฟเฟ่ต์ติมรู้เปล่ามานี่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 
หรอ
อันนี้คือหน้าร้านที่พี่เขาใช่ปะแล้วเราได้มาปุ๊บพี่เขาไม่เห็นหรอกว่าเราบิดไอติมใส่
อืม พี่ไม่เห็นแต่ฉันเห็น
อ้าวทุกคนเห็น
เนี่ยฉันเห็นเลยเนี่ยตอนเนี้ยเอออร่อยปะ
อ้าวเหรอ อร่อยน้องเป็นเหมือนชูครีมอ่ะ
อืม
อืม เนื้อแป้งข้างนอกแบบกรอบๆหวานๆทุกคนค่ะ ร้านต่อไปค่ะ
แกไปไหน
ร้านต่อไปค่ะทุกคนเราเจอเป้าหมายแล้วเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
แล้วแกทำไมเดินเข้ามา
ร้านที่มีใครนะอยากกินข้าวต้มมัด
อยากกิน
อ้าวเอาแล้วแม่ข้าวต้มมัดไม่ได้ถูกที่สุดที่ร้าน อันนี้ถูกที่สุดในร้านปะคะสิบบาท
ค่ะ
ค่ะไส้กล้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่อันนี้คือข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยเหมือนข้าวต้มมัดย่างไงให้
เนี่ย ขอบคุณนะคะ
ร้านต่อไปค่ะอยากกินอันนั้นอยากกินอันนั้นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล เอ่ออะไรถูกที่สุดในร้านคะ
จะเป็นโมจิ ชิ้นละสิบห้าบาท
แต่เธออยากกินอะไรนะ
อยากกินสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
ขอโทษค่ะจะเป็นแก้วละหก
อยากกินสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลน่ะแต่น้องได้น้องโมจิมาแทน
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย อย่านะอย่าซื้อสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลตัดหน้านะ
เอาแล้ว ตัวแม่เอาแล้ว
อะไรนะ
เอาไหนดีระหว่างนี้กัน
อันนี้ดูไหมลองดู
ไม่
แต่ถ้าเพื่อนให้เราฟรีแปลว่าเราได้กินถูกที่สุดเลยนะจริง ถ้าแบบฟรีอ่ะจะถูกที่สุดในร้านนี้คือฟรีนะไม่ใช่สิบห้าบาทนะ
หนูลูกในมือหนูว่าลูกกินก่อนลูก
ขอบคุณค่ะพี่เขายื่นให้นานแล้วเดี๋ยวพี่เขาเมื่อย
เดี๋ยว แต่ตัวยังไม่ได้เป็นคนซื้อด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะแจ่มก็กินไปแต่ว่าเราก็อยากกินอะไรเราก็ได้กิน
ไม่แล้วพวกเธอกินสตรอเบอรี่ข้าวน้ำตาลอันนี้ได้กินโมจิ กูกินข้าวเหนียวปิ้งค่ะมาซื้อกูเมื่อกี้เนาะโอ้โห <laughs>
โอ้
หนูไม่มีสิทธิ์กินลูกหนูไม่ได้ซื้อเนาะ
อื
รีวิวให้ไม่น่ากินมากเลย
ม
ตัดภาพมาที่ <laughs>
แต่เรากินมาเรายังไม่ได้กินน้ำเลยค่ะทุกคนร้านนมฮอกไกโด อะไม่ต้องมีราคาถูกที่สุดเพราะว่ามีราคาเดียวค่ะทุกคน เอานมฮอกไกโดแล้วกันค่ะห้าสิบห้าบาทค่ะทุกคนราคาถูกที่สุดในร้านของเราร้านนี้
A few moments later.
น่ารักมากเลยอะทุกคนถูกที่สุดของร้านนี้เราได้กินนมฮอกไกโดส่งตรงมาจากญี่ปุ่นค่ะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
โหน่ากินจริงอ่ะ
น่ากินมากอันไหนถูกที่สุดเหรอคะ
จะเป็นตัวด้านบนนี้ค่ะตัวเอง มันจะเป็นไส้ครีมชีสอยู่ข้างในนะคะ
โอ้ครีมชีสเอาชิ้นหนึ่งค่ะเอาที่ถูกที่สุดค่ะถูกที่สุดของร้านนี้เราได้กินขนาดนี้เลยอะทุกคน อร่อย อืม ทุกคนครีมชีสสตรอเบอรี่อร่อยมาก
ทราบค่ะว่าอร่อย มันต้องอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ยต้องกัดเลย เออ นี่ เอ้ย มันบี
ช่องพากินแต่กินอะไรเราดูไม่น่ากินตามเหรอ
คือตอนนี้อ่ะที่ต้องจับช้อนนี้คือมือเลอะไปหมดแล้ว
ทราบค่ะ
อะไรอ่ะปากเลอะอีกแล้วเหรอ
ทราบ
มางานขนมมันก็อย่างนี้แหละทุกคนต้องเข้าใจ สวัสดีค่ะหมดเลยเหรอคะมีราคาเดียว โอ้นี่คือถูกที่สุดแล้วทุกคน
ชีสผักขมอบชีส
ร้อนร้อนเลยค่ะทุกคน
ร้อนจริง
สวปนี่ค่ะทุกคนเราได้มาคาโบนาร่าอบชีส
มากเลย
น้ำลายเหรอ
<laughs>
ถูกที่สุดร้านนี้เราได้กินคาโบนาร่าเลยนะคะทุกคน
แล้วดูแววตาดิ
ดูดิทุกคน
แล้วแบบมันร้อนๆอ่ะ
หืม
<laughs> อุ้ยเหมือนตัวการ์ตูนนี้เลยอ่ะ หมาสองตัวที่มันกินสปาเกตตี้เส้นเดียวกันอ่ะ
ต่อคิวค่ะ ต่อคิว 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 พี่คะ แก้วที่ถูกที่สุดกี่บาทคะ
สามสิบเก้าบาท
เอาแก้วหนึ่งค่ะ เราจะได้กินไมโลรถโรงเรียน ย้อนวัยจริงๆ ไม่ต้องย้อนวัยนะ เพราะว่าหนูยังเป็นนักเรียนอยู่ค่ะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ ยี่สิบ บาทนะโรงเรียนเห็นปะ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนู่
ที่ถามเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อี พี ที่เท่าไหร่แล้วผมไม่เคยนับเลย
สามสิบเก้าบาทค่ะทุกคน เชียร์
เธอทันแต่ก่อนนะวันเด็กอะเซเว่นนะเขาจะแจกไมโลในเซเว่นนะ
ไม่ทันอ่ะพี่
ไม่ฉันห่างกับเธอแค่ปีเดียวเองนะ
นี่ละเขามีผงโอวัลตินให้ด้วยเห็นเปล่า
ไม่ต้องถามนะคะว่าไปกินอะไรมาหลักฐานอยู่คาฟัน
กินของถูกวันนี้ทั้งถูกตังแล้วก็ถูกใจเจ๊ก็ถูกใจค่ะ เพราะว่าพี่ปุ๊กได้กินข้าวต้มนัด
ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ข้าวต้มมัดยี่สิบบาทข้าวเหนียวปิ้งสิบบาทไม่เหมือน
ก็เรามีตังถูกที่สุดอะซื้อให้กินได้แค่เนี้ย
โอ้ยตายละเศร้าละชีวิต ไม่กล้าไม่กล้าประท้วงอะไรเลย
ไม่กล้าประท้วงเลยปะมาเวนี้ไม่ไม่กล้าประท้วงเลยปะ
<laughs> ไม่กล้าเลย เออ
ไปแล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย